โดนจับนะเว้ยสีกากบ นี่แล้วอย่าง ทำอะไรก็ไม่ทำ นั่นเนาะ โดนเลย เกิดปัญหาแหละบัดนี้วุ่นวายไปแล้ว ดอกไม้สวยจัง โอ้โหทะเลาะกันอีกเนี่ยลิง ตามหนังสือ แล้วก็มาดูว่า เปิดนิดนึงก็ได้ค่ะ เปิดนิด ปราสาทตาหมีภูมิ สวัสดีค่ะ น้องอ้ำค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> พี่ธาดาขึ้นไลฟ์ดึกใช่ไหมคะ สามทุ่มกว่า เกือบสี่ทุ่ม ขอบคุณกำลังใจนะคะ น้องอ้ำจอดไว้เลยก็ได้นะคะ พักผ่อนค่ะ <coughs> เสียงเหตุ ที่พี่ธาดาไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันนะคะ <laughs> ขาตั้งโทรศัพท์พี่ธาดาหัก <laughs> พี่ธาดาเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ หักหักเลยพี่ธาดาก็โอ้ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองเอา <laughs> ไม้ใส่ก็เลยทำได้ อ้าวทำไมไม่ไลฟ์หลายวันหลายวันนะพี่ธาดาขาตั้งโทรศัพท์หัก เลยใส่กล้องไม่ได้เลย ใส่โทรศัพท์ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาให้กำลังใจน้องอ้ำจอดไว้เลยนะคะ พักผ่อนพักผ่อนบ้างไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาจอดได้ค่ะ สู้ๆจ้า เสียงดังมากห้องพี่ธดาไม่รู้เสียงอะไร <laughs> ทั้งโทรทัศน์ทั้งคนอาบน้ำจ้ะ เริ่มจากเลย แคบไข่ ก็หาย แบบใช้เคยเป็นคนขาย เพิ่มเนาะ เคยเพิ่มเป็นคนขาย เนี่ย ตกไม่ต่ำที่สุดคนสนิทคนได้ยินเสียงโอ้โห คุณบ้านนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอ้ำจอดไว้เลยค่ะ จอดได้จ้า สิบเอ็ดชั้นสิบเอ็ดชั้นนะหู
นะฝนตกเหรอ
ตอนกลับแต่กลับเข้ามา ตกที่ไหน แม่ปิดแล้วเอาอันนั้นปิดแล้ว ปลาหม้ออันนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะอุ่นไว้ให้ เอาเข้ามาดีลูก เดี๋ยวฝนตกจะได้ไม่ต้อง
เอ้ย แต่หนูรู้จักกับรุ่นใหญ่
ใคร รู้จักอะไร
คนในโรงเรียน
รู้จักอะไรลุงใหญ่ มันก็แมวเนาะ มันเท่ตรงไหน อยู่ก็
รุ่นใหญ่ยังกะเด็กอ้อย <laughs> ยังกะเด็กมสาม
ตัวเล็กเหรอ ฮะ
เออตัวใหญ่นี่เนี่ยแต่เขาเล่นเหมือนเด็ก
คุณยาว <laughs> ไม่เต็มเหรอ ฮะ
ตอนเขาขับรถกลับกลับบ้านเขาขับรถกับผม
อ่ะ
เดี๋ยวก็ยกล้อมั่งเดี๋ยวก็อะไรเดี๋ยวก็จะขับรถเข้าป่า
เขาเล่นละมั้งดู
อืม
เขาทำเล่นโยกเลย แกสิ่งของเขา อืมสารเขา แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอ้ยน่ากลัวเนาะ ของพี่เต็มหรือยังนะไปปิดลูก
แล้วมันไหล
ปิดแล้วใช่ไหม
แล้ว
สีกากบ กับเจ๊หงเป็นยังไงได้ยินแต่ข่าวแม่ก็ไม่เคยดูข่าว ไม่เคยรู้เรื่องเลย โอ้โหโดนจับเฉยเลย เพราะว่าหลอกลวงเห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เบาๆผิดกฎเลยนะเดี๋ยวเพลงมันปิด ถ้าเราพูดนะไม่เป็นไรแต่อันนี้เพลงไม่ได้ ไม่สดแต่ ถ่ายทอดเป็นเสียงเพลงคนอื่นยังผิดเลยอะอะไรมากเป็นเสียงดนตรีมันไม่ผิด ไม่เหมือนแต่ก่อน ดีได้ไลฟ์หน่อยก็ยังดีไม่ทิ้งช่อง ช่องบัตรปิด ไม่ทันหมอก คนที่ติดตามมาก็เยอะอยู่แต่ว่าเขาไม่เห็นเขา เราต้องเข้าไปหาเขา ต้องติดตามเขา น้องอ้ำ ขอบคุณกำลังใจค่ะน้องอ้ำค่ะขอบคุณมากๆนะคะ พี่ธดาดูก่อนแป๊บหนึ่งแล้วอีกสี่นาทีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่น้องอ้ำมาเป็นกำลังใจพี่ธดาค่ะ ปวดหัวเล่นไฟต้องกินยา อืมคนฟังไม่เยอะเลย ตั้งสี่สิบคน จับศีรษะขอบขอบใจจะหาหนัก พ่ออย่าลืมนะลูกมากินเนื้อแช่ตู้ของเจ้าของนี่แหละน้องพี่บอกด้วยล่ะ จะได้ไม่ลืมลูก
บอกอะไร
เนี่ย
เออ
กินกับกาแฟ ชอบลืม
ถ้าลืมก็เสร็จโจร
<laughs> เสร็จเสร็จลิง เสร็จลิงลม อืม เจ็ดอีกสองนาทีไลฟ์สดวันละยี่สิบนาทีก็เอาแล้วล่ะก็ลูกเนาะ ทำไงได้อะ เลิกงานมาก็ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ลงคลิปอะไรบ้างเลย พอไลฟ์เยอะๆไม่ได้เอาลง เยอะ ทำไลฟ์ โดโดเหมือนทหารนี่แหละ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ตาว่าถ้าสมัครเป็นทหารนะเขาให้เป็นแค่หกเดือนเองลูกสมัคร ดีกว่าจับใบแดงไม่เป็นไรมั้ง จับใบแดงก็สองปีหรือปีกว่าไม่รู้แหละ ทุกวันนี้ก็แป๊บเดียว แมงอะไรเข้าห้องอะลูกตัวใหญ่นะ ไม่ปิด โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากน้องอ้ำนะคะ คิดถึงน้องซินีไปไหนเนาะน้องซินีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆมาให้พี่ธาดานะคะ จะได้ลงไลฟ์แล้วล่ะค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ จากหลายๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามา พี่ธาดาขอบคุณมากๆนะคะ คืนนี้ให้มีแต่ความสุขนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ รักๆค่ะ เลิฟๆจ้า บ๊ายบาย พี่ธาดาลงไลฟ์แล้วนะคะ